โอ้พี่เอ็ม
เร็ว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 ตีทัน
กดมาเลย กลางผ่ากลางโอ้แม่จิกพี่
ใส่อีกไม้ใส่อีกไม้หนึ่งใหญ่เป็นเริ่มเลยใหญ่ใหญ่อักนี่เนี่ยวงน้ำ วงน้ำน่ากลัวจังวะ อัดดิ บดบดบดปั่นบดขึ้นมาปั่นบดขึ้นมาข้างล่างต้นไม้เยอะ
ลอกหลุดอีกแล้วเฮีย ลอกหลุดอีกแล้ว ลอกหลุดอีกแล้ว
ลากเรือหมุนอีกแล้ว
ลอกหลุดอีกแล้ว
ใหญ่อีกแล้ว
ไม่ใหญ่ตัวนี้ไม่ใหญ่ เฮียลอกหลุด เฮียลอกหลุดอีกแล้ว
ตัวผู้ยาวยาวซะ หัวแหลมแหลม
โอ้โหลอกหลุดอีกแล้วไอ้เจ๊ Ae suksumran
มา อันนี้ง่าย
ฮะ
นี่ง่ายตัวผู้ ลากมา
อยากได้ตัวเมีย
โอ้เงี้ยงโอ้เงี้ยงเดียวเลย โอ้เงี้ยงเดียวเลย ยกดิยกให้หัวลอยดิเฮ้ยเดี๋ยวคันหัก ยกให้หัวลอยหัวลอยพี่ช้อนง่าย ปลาสดมากครับปลาซิงครับ
ไม่เอาไม่อยากได้ตัวผู้อยากได้ตัวเมีย
ครีมอยู่ไหนวะ ครีมมานี่
ต้องถ่ายรูปไหม
ถ่ายดิถ่ายแล้วก็ปล่อยโอ้โหครีมร้อนครีมร้อน เที่ยงวันทันเหตุการณ์เที่ยงครึ่งพอดี เลยกำหัวมันที่กำอ่ะ เออหยอดยัดมือเข้าไปเลยนั่นแหละยัดมือเข้าไป เออ3 แต้ม สูงนิดนึงสูงนิดนึง อ่าฮะ ยอดเยี่ยม อ่ะปล่อยเลยครับ ฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ เดี๋ยวไปตีข้องต่อเลย โอ้โหเป็นไงล่ะ เนี่ยเล็กกระจี๊ดเดียวเอง เล็กเหมือนเพิ่งจะเดินออกจากป่ามาเลยอะ ไม้แรกครับ เสิร์ฟไปทักทายก่อน
โหแม่มันพี่เอ
พี่แม่มันจิบ
เห็นละเห็นละเห็นละ ไม้แรกก็จิบขู่เลยครับ ขึ้นตรงๆเลย ตรงหน้าเลย
โหมันตบพี่เอ มันตบมันตบ
เยี่ยม ไม้ที่สามตบนะฟองฟอดเลยนะเห็นไหม กัดไม่ใช่ตบนั่นกัดเลย กัดขู่ใต้น้ำ รอตีไม้ที่สี่ โอ้ย ใกล้เสือกจิบเช็คของ เวลานั่งลงได้ย่อตัวได้ย่อตัวได้ เฮ้ยจิบเช็คของเลยใกล้เกิน โอ้ไม้นี้เป็นไม้พิฆาตด้วยนะเนี่ย
มันเห็นเราไหมพี่เอ
เหลือแล้วสบตาขนาดนั้นตัวเขียวใช่